สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด ทนายโนบิตะ รอเยอร์ ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า หลังจากผมกลับจากกกอกไม่นาน ก็มีประเด็นเรื่อง GPS เครื่องดักฟังขึ้นมา ตามที่สื่อได้นำเสนอไปแล้วนั้น ผมในฐานะที่ได้รับฟังข้อเท็จจริงของทั้งสองฝ่าย เพื่อแสวงหาความจริง และประสงค์อยากให้เกิดความเข้าใจกันของทุกฝ่าย ผมได้สอบถาม ที่มา ที่ของเรื่อง GPS กับลุงพล ป้าแตน เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2564 ช่วงดึก และสอบถามข้อเท็จจริง จากหมอปลา พี่น้ำฟ้า ตลอดทั้งทีมงานที่ติดตั้งกล้องในวันที่ 11 มกราคม 2564 หลังจากที่ลุงพลได้ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐ โดยมีการได้ไลฟ์สดของยูทูบเบอร์หลายช่อง ในช่วงเช้าของวันดังกล่าว ดังนั้นเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผมเสนอและเรียกร้องให้มีการตรวจสอบที่มาที่ไป ของอุปกรณ์ดังกล่าว พิสูจน์ความเป็นเจ้าของ ซิมการ์ดโทรศัพท์ในอุปกรณ์ดังกล่าว เพื่อได้ตัดความสงสัย ในใจของลุงพลและป้าแตน อีกทั้งจะได้ให้ความเป็นธรรมกับหมอปลา พี่น้ำฟ้า และทีมงานทั้งหมด ตลอดทั้งประชาชนที่ติดตามข่าวสาร จะได้รับทราบความจริงว่าทุกอย่างนั้น เกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลใด โนบิตะรอเยอร์ 12 มกราคม 2564 ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เสียงลุงดุแข็งกร้าวเหลือเกินนะ เสียงไม่เป็นมิตรเลย ใช่ เราเห็นจากข่าว เสียงเดิมนิสัยเดิม เริ่มออกอาการแล้ว ขึ้นเสียงเหมือนเมื่อตอนพูดถึงเรื่องน้องชมพู่เมื่อก่อนเลย ลองไปเปิดคลิปเดาดู สันดานจริงเริ่มปรากฏ ก็เป็นเพราะอย่างนี้พอเขาแข็งก็หาว่านิสัยเดิมพอเสียงอ่อนก็หาว่าเขาโกหก ทำอะไรก็ผิดไปหมด ลุงสองมาตรฐาน จริงคนนะคน ลุงนั่นแหละเปลี่ยนไป ลุงไม่ดูตัวเองเลย การพูดการจาก็เปลี่ยนไป แล้วลุงไปโทษคนที่สาม ถูกต้องมันจะโผล่ออกมาเรื่อยๆสงสารหมอปลาน้องน้ำฟ้านะ ให้ใจเขาคนนั้นไปหมดเขาคนนั้นให้กลับมาคืออะไร แบบไม่รู้ ถ้ากลับไปเหมือนเดิมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว สู้ๆจ้ะหมอปลาพี่น้ำฟ้า เห็นด้วยกับคุณทนายแนะนำลุงสมควรทำและปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณทนายเพื่อตัวลุงและทีมหมอปลานะคะ เพื่อความสบายใจของ FC ทั้งสองฝ่ายค่ะ หลักความเป็นจริงก็ต้องเป็นไปอย่างนั้น จะมากล่าวหาแบบลอยๆโดยไม่ได้มีการตรวจสอบมันไม่แฟร์กับอีกฝ่ายค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะเอาความจริงมาคุยกันไม่ใช่สันนิษฐานคลางแคลงใจกันทุกฝ่าย มันไม่มีผลดีกับทุกฝ่าย ยิ่งคนกลางก็จะหนักใจค่ะ แล้วที่บอกว่าซิมหายล่ะคะคุณทนายสรุปจริงไหมคะ ยังอยู่นะใครบอกหายเห็นโชว์อยู่ในข่าวไทยรัฐ หยุดทุกเรื่องได้แล้วมีแต่อายุจะเข้าสี่เหลี่ยมกันแล้วปากเก็บไว้กินข้าวกันเยอะ กูพูดมึงพูดไปเรื่อยเปื่อยเอาไปให้รู้กันเลย ที่มาที่ถ้าเราบริสุทธิ์อย่ามาออกข่าวเลยให้เขาไปติดตามตอนไปให้ทางเครือข่ายเขาดูก่อนว่าของใครมันจะไม่ได้ขายแก่ตัวเองนะ ถ้าหมอปลาเขาไม่ได้ทำพวกคุณจะโดนหนักนะคะ พูดดีมากจ้ะ ลุงแกก็ยังไม่พูดอะไรเลยคนก็ตีความไปไกล ถึงไม่มีที่จบสักทีแอมก็ฟังตลอดลุงไม่ได้พูดอะไรมากเลยแกไม่ได้ระบุนะว่าเป็นหมอปลากับพี่น้ำฟ้าเลย แค่ถอดกล้องวงจรที่หมอปลาติดให้ก็พอจะรู้ความหมายแล้วค่ะ ใช่ค่ะใครก็มองออกค่ะจุดประสงค์คืออะไรที่ถอดออกคะ ถึงไม่พูดก็รู้ว่าลุงสงสัยหมอปลาเพราะกล้องหมอปลาเป็นคนติดให้ ใช่ค่ะอายุเท่าไหร่ล่ะคะ ทำแบบนี้ใครๆก็มองและคิดเป็นนะคะ นี่แอมก็ห้ามความคิดใครไม่ได้หรอกนะคะ ก็บอกแล้วว่า คนเราตีความไปไกลแล้วค่ะ ถ้าลุงจะทำแบบนั้น คิดแบบนั้นจริงๆ แกคงไม่ออกมาพูด อย่างนี้หรอกค่ะ ด้วยความคิด ที่ว่ามีอะไรแกก็พูดออกมาหมดเลย ด้วยความซื่อๆของแกค่ะ ไม่คิดว่าคนทั่วประเทศเขาจะมองในแง่ไหนบ้าง ก็แค่ แกเอาออก Wi-Fi ก็แค่นี้เองนะคะ ก็แล้วแต่มุมมองนะคะ เขาไม่ได้พูดให้พวกเธอฟังไง เขาพูดให้ทนายฟัง ว่าสงสัยหมอปลาเข้าใจป่ะ ทนายก็ต้องถามสองฝั่ง ใช่ค่ะ เมื่อวานก็ได้ยินหมอปลาบอก ว่าพูดกับทนายแบบนี้พอ พูดออกสื่อว่าไม่สงสัยหมอ สรุปงงค่ะ ไม่รู้เรื่องไหนจริงคะ ทำไมไม่แจ้งความคะ จะมาเดาทำไม น่าเบื่อ มีแบบนี้ด้วย เขาจะกล้าให้ตรวจสอบไหมคะทนาย ทุกคนก็จะได้กระจ่าง เพราะผัวเมียพูดไม่ตรงกันน่ะ และคำพูดก็ย้อนแย้ง เจอตั้งนานแล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกที่เจอ ทำไมมาพูดเอาตอนนี้ ถ้าไม่หวังสร้างกระแส จะให้เข้าใจว่า อย่างไร พูดเป็นกลางนะ พี่หมอปลากับพี่น้ำฟ้าทำแต่แรก เพราะหวังดีค่ะ เพราะหมอปลารู้และสัมผัสได้ ใครจริงใจไม่จริงใจ ดูไปยาวๆ รอชมนะคะท่านทนาย ค้นดีๆในบ้าน อาจจะมีทรานส์ฟอร์เมอร์ แอบแฝงแปลงเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า แอบสอดส่องส่งข่าวสาร ไปให้ FC ต่างดาว ด้วยก็ได้ ชอบความคิดเห็นคุณมากๆค่ะ แล้วซิม GPS ยังอยู่ หรือว่าหายไปแล้วครับคุณทนาย คุณทนายโนบิตะ ก็ได้ตอบกลับว่า ผมยังติดต่อทางลุงพลกับป้ายังไม่ได้ครับ ณ ขณะนี้จึงไม่สามารถยืนยันว่ายังอยู่ไหม แต่ถ้าตามที่ไทยรัฐนำเสนอข่าวเมื่อคืน ยังมีซิมการ์ดครับ คนถัดไปบอกว่า YouTube เป็นคนดี กว่าหมอปลาเหมือนกันทุกคนเปล่า ตำรวจติดไว้ตั้งแต่ตอนค้นรถ เพื่อดักฟัง เกี่ยวกับคดีหรือเปล่า คิดดีๆ ก่อนที่จะไปโทษหมอปลาเขา แกเสียเงินไปกับลุงป้ามากมาย สิ่งที่ได้รับ กลับความไม่ไว้ใจ บวก1ค่ะทำคุณบูชาโทษแท้ๆเลย น่าเหนื่อยใจแทนหมอปลาจริงๆไม่น่ารักและเชื่อใจใครง่ายๆแบบนี้เลยเหนื่อยรักษาคนแล้ว ยังต้องมาปวดประสาทกับเรื่องแบบนี้อีก จริงค่ะตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสทั้งสองฝ่ายค่ะถ้าเป็นความจริงที่ว่าก็ให้ตำรวจตรวจสอบจะดีกว่าจะได้ไม่ต้องสงสัยใครอีกให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ ซิมหายแล้วทำไงต่อหรือว่าตรวจสอบอะไรไม่ได้แล้วแค่สงสัยนะคะ เถียงกันไปตอบโต้กันมาไร้สาระสิ้นดีเหมือนเด็กอมมือเลย ถ้าเป็นพี่แพรวนะ เจอวันแรกเลยนะก็จะไปแจ้งให้คนใหญ่ทราบแล้วทำไงก็ว่ากันไปค่ะถ้าเราบริสุทธิ์ใจ ก็ให้มันแอบฟังไปโลดติดสัก100ตัวไปเลย คิดดีพูดดี ไม่กลัวค่ะ ใช่ค่ะ ไปแจ้งความเลยจะได้รู้ว่าเป็นของใคร จริงๆแล้วเรื่องนี้ ให้เขาจัดการกันเองเราเป็นเพียงแค่ผู้ชมผู้ติดตามอย่างเดียวก็พอแล้วหมอปลาคุณน้ำฟ้าสู้ๆนะคะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองกลับไปหาผู้กระทำช่วยแล้วเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปช่วยเอาแบบใจดำแบบนี้ล่ะค่ะ เห็นด้วยค่ะที่จะตรวจสอบให้มันชัดเจนไปเลยว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จใครเป็นคนติดตั้งพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ตรวจสอบให้ชัดเจนเลยค่ะ มันของใครกันแน่อยากรู้เหมือนกันทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกเจอวันแรกผ่านมาตั้งนานถึงมาพูดว่าที่เตะกรองเพราะเจอเครื่องดักฟังแปลกๆเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นอ้างเตะกรองเพราะเจอกรอง ที่ต้องอ้างเพราะเตะกองมีคนด่าเยอะ ถูกต้องค่ะคุณทนายจัดการที่สมควรเลยค่ะ นับวันทุกคนยิ่งผิดใจกันไปใหญ่แล้ว ไม่สามัคคีเหมือนแต่ก่อนเลย ใช่ค่ะทนายจะได้กระจ่างแจ้งเรื่องนี้ค่ะ จัดไปค่ะคุณทนายอยากรู้เหมือนกันของใครกันแน่ ถ้าไม่ใช่ของหมอปลาแนะนำให้ไปแจ้งความมันเลยนะคะ ถ้าใช่มั่นใจหมอปลาก็ต้องแจ้งความเอาผิดครับ เห็นด้วยกับคุณทนายทุกข้อค่ะ เอาหลักฐานไปแจ้งความเลยค่ะ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทีมหมอปลาและคุณน้ำฟ้า เรียกร้องให้พิสูจน์ค่ะเพื่อความกระจ่างแจ้ง